มา เดี๋ยวอุปกรณ์มาแล้ววันนี้พี่น้องไป เอาหน่อไม้กันหลาย โอ้ย ตัดตัดตัดไปพึ่งที่ลงมาเบิ่งพี่น้องเลย หน่อไม้เขาได้เผาแล้ว ปลูกไว้พี่น้องเขาไม่ได้ลงมาเบิ่งเบิ่ง อ้อมกออยู่พุ่น ปาดบ่ ลองดูพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอาข่อยสิบ่เว้าอย่างหลายพร้อมเนาะ ข่อยสิตัด เบิ่งดูพี่น้อง นอนี่ ข่อยสิตัดซื้อนี่เลย โอ้ยอ่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเบิ่งนั่นคุณนะพี่น้องทุลักทุเลหลายเพิ่งอัน จับอันนี้ ทั้งไทยทั้งอันนี้นะพี่น้อง ตัวอ่อน เฮ้ย อันนี้เสียวไว้ข่อยบ้านเอาหรอก จะไว้เป็นเป็นรุ่นอันนี้สิเอา เพราะว่า โอ้ยอ่อนพี่น้อง พูดนะ เฮ้ย อันนี้ก็สิบ่อันเอาเนาะข่อยจะเอาไว้ ฉันก็บ่เอา พูดนะ โอ้ยเบิ่ง ข่อยที่ข่อยสิเอาเพีย พี่น้อง พูดนะ ฟังเสียงเขาด้วย เอ้ย ข่อยบ่ได้ลงมาเบิ่ง โอ้ยตั้งแต่ฝนตก สองอาทิตย์นี่พี่น้องฝน โอ้ย เผา ปาดก่อนี่อ้อมก่อแต่เสียวซ้ำนี่เนาะอันหมูน้อยๆเอาไว้ นะ แล้วก่อปุ่นต่อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งนอเบิ่งพี่น้องเบิ่งนอ ข่อย สิพวกเจ้าเบิ่ง อันนี้ข่อยสิตัดพูดละ เบิ่ง ข่อยสิตัดซื้อนี่ เอ้ย โปะโอ้โห นอหน่อยบ่เอาเอาไว้เพิ่นอ้อมกออยู่พุ่น ข่อยสิเอาแต่หมูมันสูงแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย สะอ่อน โอ้ย พูดละ ว้าย ขึ้นมา พูดละ โอ้ยอ่อนโอ้โอ้โอ้ ได้แบกขึ้นบ้านแล้วอีกข่อย โอ้ยทุลักทุเลเนี่ยเด้อพี่น้องเลย ถึงจับของถึงอันนี้ โอ้ย พูดนะ เอ้ยพี่น้องจ้า โอ้ โอ้ โอ้ย พูดนะ ปาดขอยบอกคือบ้านสิขึ้นเลยแบบนี้พี่น้อง ปาด ถือหัว ถือหัวเจ้าของ ปาด ปลูกไว้พี่น้องบ่แม่นหยังข่อยปลูก เรามักปลูกไง โทษเด้อพี่น้อง เป็น มันหมดอันมูนี่เอาไว้ก่อน เดี๋ยว เอายางอ้อมไปทางไหนแล้วบัดนี้ไป เดี๋ยว สิยางอ้อมทางนี้ โทษเด้อพี่น้องกล้อง ว้า เอาอันนี้เพิ่นสูงแล้วข่อยสิบ่เอา ข่อยสิปล่อยเพิ่นขึ้น ข่อยสิเอาแต่อันนี้ พูดนะ ว้าย ปรับประปรับประเบิ่งนอหน่อยเต็มคอ ข่อยสิเอาแต่ม้วนนี่ โอ้ยอ่อน อ่อนอ่อนอ่อน อันอันสองอันนี้เพิ่นขึ้นสูงแล้วข่อยบ่เอา ปล่อยเพิ่นไว้แต่อันนี้ เอาไปก่อนห้าได้นั่น ปล่อยไว้กับพ่อกระเทิน อันนี้ก็เอาไว้นะ โอ้ยเอาไปซะนี่ เพราะว่าถ้า ถ้าเขาจงไว้หลายมันก็บ่ดีเนาะพี่น้อง พูด ปาด บ่ได้ลงมาเบิ่งแล้วมีเวลาพี่น้อง โอ้ย ข่อยสิโยนขึ้น ฟังนี่ฟังนี่ โอ้ยไปตอนเป็นหาเก็บ หวายแบบนี้เด้ โทษที่ จับมือถือ เพิ่นก็เฮ็ดให้เฮ็ดสวนเนาะฟัง ปลูกอยู่นี่สองกอพี่น้อง แต่อีกกอหนึ่งอยู่พุ่นบ่ได้ไปเบิ่ง ว่าสิปลูกยายลงทั้งอันเป็นกล้วยเป็นหวาย อืม ว่าเห็ดโคนออกว่าแถวนี้ออกเด้อพี่น้องเลย ไป อึ๊บ มึง สะอ้วน มึง ข่อยสิจับโยนขึ้นนี่ได้นี่ มึง โยนขึ้นไปที่ละน้อง ข่อยสิไปเก็บเอาถึงพุ่นเนาะพี่น้อง มึง อึ๊บ ชึบ โทษเลยตาร้ายเนี่ยต้องขอโทษขอไป อึ๊บ บาดหนัก หนักอ้นต้น เอาบ่ไหวตรงที่ละอัดอึ๊บ อึ๊บ แต่ว่ามื้อนี้เขาสิบ่เอาก็จะไว้ แต่ว่าก็อยากได้อันนี้ เอาอยู่ดอกเพราะว่ามันพูดอะ มันอยู่อันนี้อยู่ ที่ปล่อยอันเพราะว่ามันมีไก่กันโบด ถ้าน้องจงไว้หลายเพิ่นก็ หน่อไม้อันนี้มันก็ เพิ่นจะบ่ค่อยขึ้น เนาะเขาต้องเอาออก คันเขาแม่นตัดแต่ว่าเขาจงไว้แน่ เพิ่นก็สิผลผลิตดี โอ้ย สะอ่อนพี่น้องเมื่อยเลย เฮ็ดปวกนี่พันออกดอก อย่านงอย่านางพี่น้องเอ้ย แม่นมืด เก็บบอบอ อยู่ข้างบ้านก็มี อันนี้ นอนนี่เอาไว้ซะเบาหรอก นี่แหละพี่น้อง ว่าแต่เขามาล้อมห่วงนี่กับบ้านนี่เฮ็ดอยู่ ไก่ป้าเพิ่นก็อยู่นี่แหละ อืม อันนี้ก็บักขามหวานแหละนี่ต้นบ่เคยกินมาเกี่ยว มันอยู่หลังสวนเบิ่ง อย่านาง เบิ่ง พุ่มอย่านางเล่นพี่น้อง ก็คือเบิ่งว่า ข่อยบ่เคยอันฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ก็คือ เอา จากสิบนาทีอยู่นี่จ้ะ โอ้แต่ว่าขึ้น ขึ้นไปเก็บเนาะ เนาะ สิมาอยู่นี่จังใดซั่น เอาจากสิบนาที มาเก็บเก็บเก็บ ดูดิว่าสองกอนี่เขาสิได้หลายกันห้อยไก่ปลาก็อย่างพี่น้องเพิ่นเคลียร์ อ่ะ ไปสิตั้ง สั่งเบิ่งอยู่นี่ ตำเนี่ยเด้อ จะกะ ใส่เย็น เนาะ สวรรค์เด้อพี่น้อง มึง มา อ่ะ เดี๋ยวเบิ่ง เก็บวางน้ำเสียงก่อนเอาไปถึงคุย สองกอเด้อพี่น้อง แค่สองกอนะจ๊ะ ข่อยเพิ่งจะลงมาเบิ่งข่อยบ่ได้ลงมาเบิ่งเนาะ พอแล้วก็อ่อน นี่แหละสิ่งที่เขาปลูกเขาไว้เขาเฮ็ดแล้วพอเขาขึ้นมาผลผลิตมาเนาะพี่น้อง ข่อยบ่รู้ว่าคนอื่นสิคือข่อยบ่ แล้วข่อยสะอ่อนสะอ่อนเบิ่ง พุ่นน่ะ อืม แต่ละน้องพี่น้องเออ คุณ ฟองฟองเลย จะเอาไว้หน่อย เอาเพิ่นเกิดอะไร ถ้าถุงปุ๋ยไผ่ขึ้นลงไหน ถุงปุ๋ยอัน เอามาอันน้อยๆเบิ่ง น้องใหม่บักหลายนึงเอาแต่สิใส่หมดบ่ สิหมด เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง สอนน้ำข่อยบ่ เบิ่งถุงข่อยกับแบบข่อยว่ามันสิบ่ได้หลายปานนี้เห็นอยู่ แต่ว่ามันโนใหญ่พี่น้อง มดอันนี้เพิ่นบ่กัดดอกเด้อเป็นมดโลเลอยู่นี่ล่ะข่อยย่างเหยียบอันเขาอยู่นี่ มึง ข่อยสิแบกขึ้นไปยังไง หลายเด้อนี่พี่น้องบ่แม่นน้อยๆ พาด ข่อยสินั่งอันจบคลิปสิบนาทีอยู่นี่ สิบเอ็ดนาทีก็ได้ข่อยเมื่อย ข่อย ปลูกแค่สองกอได้นี่พี่น้อง แต่ว่าทั้งพี่บ้านได้นั่นแต่ว่า หน่อไม้อันนี้นี่เดี๋ยวให้เบิ่ง บ่ทันได้ขึ้นเนาะ อันนี้ไผ่ตรงลืมแล้ว นี่ข่อยก็ปลูกเด้อพี่น้อง ข่อยก็ย้ายไปเรื่อยๆอันนั้นก็กอน้อยที่แยกออกไปเนาะ เขาก็สิบ้านขึ้นดอกหน้าฝนคักๆพุ่นละดินแต่ว่าหน่อไม้อันนี้นี่ อยู่ข้างล่างพูนข่อยมีแต่ข่อยวันได้ย่างลงไป พุ่น อยู่หลังสวนพี่ มีคือกันพี่น้องแต่ข่อยบ่ได้ลงไปโอเคเนาะ จบคลิปเลยข่อยก็สิเอาของ ใส่ในถุง เมื่อย ข่อยสิแบกขึ้นบ้านได้บัดนี้ขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะถ้าชอบ กด sub แล้วก็แชร์แล้วก็ติดตามคอยดูผลงานต่อไปเนาะพี่น้องว่าโอ้ยในหัวในสวนเนี่ยมีอย่างแน่ตามช่วงฤดูกาลนะคะขอบคุณค่ะทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อพุ่น สะอ่อนเด้อเฮาปลูกเฮาฟังเนาะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย